สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่ 7 นะคะ ระหว่างฝนกำลังตกด้วยค่ะ วันนี้เรามา คลุกข้าวคั่วกับ ปลาจ่อมกันนะคะเนี่ยปลาจ่อมของเรานะคะ กำลังคลุกเคล้าค่ะ หอมมากเลยค่ะ หอมมากเลยค่ะ ใส่ข้าวคั่วแล้วนะคะ ใส่น้ำอีกนิดนึง ทั้งหมดเลย ใส่ข้าวคั่วนิดนึง อย่าใส่เยอะอยู่ค่ะกะประมาณเอานะคะ กะประมาณเอานะคะข้าวคั่วต้องคั่วให้หอมๆนะคะข้าวคั่วนี้ค่ะ นี่ค่ะ ต้องคั่วนานใช้เวลามากต้องคนว่างจริงๆคนสูงอายุหน่อยคั่วค่ะ ถ้าเราคั่วไม่เหลืองดีนะคะไม่แดงดีนะเวลาเราคลุกปลาจ่อมมาเนี่ยปลาจ่อมจะเป็นสีขาวๆไม่สวยค่ะ คั่วให้มันแดงให้มันสุกดี <coughs> ต้องใช้เวลาต้องใช้คนสูงอายุคั่ว ไฟกำลังคนจะมี คั่วแบบใจเย็นมากจะได้ข้าวคั่วมาดีนะคะ แล้วกุ้งปลาจ่อมนี้นะคะ เราหมักไว้ประมาณ2 อาทิตย์แล้วค่ะ ขั้นตอนล้างปลาจ่อมก็เคยลงมาให้เพื่อนๆดูแล้วนะคะ การล้างปลาจ่อมใช้เวลามากค่ะ ล้างให้ขาว <coughs> ล้างให้สะอาดปลาจ่อมมาก็จะสวย นี่ค่ะนี่เราคลุกข้าวคั่วเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไว้ทิ้งไว้1 อาทิตย์เราก็กินได้เลยค่ะ สามารถแบ่งขายได้นะคะขนาดเนี้ยขายได้เยอะนะคะ5 บาท10 บาทก็ไม่เยอะประมาณนี้แหละนี่5 บาท10 บาทประมาณนี้แหละค่ะ ขนาดกุ้งจ่อมนิดเดียวนี้อันนี้ปลาซิวอร่อย อร่อยกว่ากุ้งจ่อมอีกนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการใส่กระปุกกันนะคะ แตะลิ้นดูนะคะว่าเปรี้ยวไหม เค็มไหม ไม่ค่อยเค็ม เราก็สามารถลงเกลือได้นิดๆนะคะเพราะว่าเรามีข้าวคั่วเข้าไปเยอะ สามารถลงเกลือเข้าไปได้ค่ะ เพิ่มเกลือนิดหน่อยค่ะ เพิ่มความเค็มไปหน่อยนะคะ ถ้าจืดมาก ปลาจ่อมเราก็จะเสียนะคะจะกลิ่นมาเหมือนอะไรล่ะเหมือนอะไรขาดเกลือ เหมือนปลาจ่อมขาดเกลือนั่นแหละขาดเค็มอ่ะขาดความเค็มนะคะ มีข้าวคั่วแดงๆนะคะเดี๋ยวข้าวคั่วละลายไปก็จะสวยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการใส่กระปุกอ้าวมีแมลงวันมาแล้วนี่ ไปเราก็จะทำการใส่กระปุกนะคะ จะใส่กระปุกกันนะคะ เนี่ยกระปุกของเราก็ยาวๆเนี่ย ไปเลยค่ะ หมักไว้ปิดไว้ให้สนิทนะคะ ป้องกันแมลงวันป้องกัน ถ้ามีแมลงวันมาไข่ใส่แล้วปลาจ่อมหมดอร่อยเลยนะคะเนี่ย มีเส้น หญ้าเยอะปลาจ่อมอ่ะต้องทำใจทำปลาจ่อมกินอ่ะ มีทั้งเศษใบไม้ใบหญ้าที่เราเลือกไม่หมด คือมันต้อง พยายามอย่างมากถ้าอยากได้ปลาจ่อมกินนะคะ ใช้เวลาเลือกเยอะ ข้าวคั่ว เราก็คั่วข้าวสารนี่แหละค่ะ มันก็หอมดีค่ะ ปลาจ่อมของเรานะคะ ท่ามกลางฝนตกเปาะแปะเปาะแปะเรามาต้มปลาจ่อมกันนะคะ ปลาจ่อมถ้านานเป็นเดือนมันจะเปรี้ยวนะคะ ต้องรีบ1 อาทิตย์รีบกินค่ะ เรียบร้อยค่ะเรียบร้อยนี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ปลาจ่อมของเรา ไปเราจะไปทำการเก็บปลาค่ะ จะทำการเช็ดปากขวดให้สะอาดนะคะ ป้องกันแมลงวันกินได้นะคะ เช็ดให้สะอาดนะคะ เก็บค่ะ จะเอาฝาปิดให้แน่นๆ นะคะ นี่ ฝาปิดให้แน่นๆ เลย ฝาให้สนิทนะคะ แล้วเราก็เก็บไว้นะคะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ ที่แวะเข้ามานะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ สวัสดีค่ะ